วางบิลไม่ทันแล้วเนี่ย ต้องรอบิลรอบเดือนหน้าเลยอะ
ก็ไอ้ก้ามันช้าเองนี่ เสียงานก็เพราะมันนั่นแหละ แต่ก็ต้องมาช่วยฉันด้วยนะ มาคอยช่วยซื้อข้าวซื้อน้ำให้ฉันด้วยอะ แล้วก็มาช่วยฉันถ่ายเอกสารด้วยนะ แล้วก็เดินเอกสารในออฟฟิศอะ ฉันจะได้ไม่ต้องเดินเยอะ มาเสียเวลาทำงานฉันอะ
เออแต่ผมมาสมัครเป็นพนักงานส่งเอกสารนะครับ งานพวกนี้มันเป็นงานสำนักงานไม่ใช่เหรอครับ
เอ้า ก็ฉันเป็นผู้จัดการนี่ เธอก็ต้องมาทำให้ฉัน อ่ะ แล้วขยะใต้โต๊ะตรงนู้นอ่ะ ก็เอาไปทิ้งฉันด้วยนะ ห้องน้ำก็ไปล้าง ที่เนี่ยไม่มีแม่บ้านหรอก คนอื่นเขาก็ยุ่งกันหมดอ่ะ
แต่ที่นี่เขามีพนักงานตั้งหลายคนนี่ครับ
อ่ะ นี่ แล้วตอนเช้าอ่ะ ก็มาเช้าๆหน่อยนะ ต้นไม้ข้างหน้า เห็นไหมที่เข้ามา นั่นแหละ ตอนเช้ามาลดด้วย
โอ้
คนอื่นเขาไม่ค่อยว่างทำกันอ่ะอ๋ออีกอย่างหนึ่ง ถูพื้นด้วยนะ
อ้าวแล้วทำไมพี่ไม่หาแม่บ้านมาดูแลครับ
อ๋อ ไม่มีเงินจ้างอ่ะ ที่นี่เขาก็ช่วยๆกันทำงั้นแหละ
ว่า ตอนนี้ออกมาไหม แอมพูดว่า
เออ ก้าม
ครับ
แกไปซื้อข้าวฉันทีสิ ใกล้เที่ยงแล้วอ่ะ วันนี้ฉันอยากกินก๋วยจั๊บอ่ะ
ครับ
ออกไปเลยก็ได้นะ ต้องไปรอคิวอีก
ครับผม
สา แต่เราต้องให้ก้ามไปวางบิลนะ เดี๋ยวไม่ทันรอบบ่าย
ก็ฉันหิวนี่ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก้ามก็กลับมาทันแหละ
ผู้จัดการครับ อาหารได้แล้วครับ
แกมาช้ามากเลยนะก้าม แกมัวไปทำอะไรอยู่
พอดีร้านคนเยอะครับผมก็เลยต้องรอคิวนานครับ
วางบิลไม่ทันแล้วเนี่ย ต้องรอบิลรอบเดือนหน้าเลยอะโดนบ่นแน่ๆงานเนี้ย
ก็ไอ้ก้ามมันช้าเองนี่ เสียงานก็เพราะมันนั่นแหละ
ได้ค่ะบอส เดี๋ยวแอมดูแลให้นะคะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ สา วันเนี้ยบอสโทรมาแจ้งว่าลูกชายท่านประธานที่กลับจากเมืองนอกอ่ะจะเข้ามาดูงานแทนบอสนะ
จริงเหรอแก ฉันต้องไปเตรียมตัวหน่อยแล้ว
ฮัลโหลครับพ่อ ผมถึงบริษัทแล้วครับ ครับครับครับ โอเคครับ
เอ้าแก นี่แกมานั่งทำไมตรงนี้เนี่ย โอ้ยแต่งตัวซะเวอร์วังจะไปไหนหรอ นู่นไปนู่นเลย หน้าที่แกล้างห้องน้ำ เอ้า พูดแล้วยังนิ่ง ไปสิ
สา แกนี่ก่อนฉันมีอะไรจะบอก
อะไรของแกเนี่ยมีอะไร
คือ คุณก้านเนี่ยเขาเป็นลูกท่านประธานบริษัท เขาจะมาทำงานแทนบอสของเรานะ และอีกอย่างอ่ะ ที่เขามาสมัครเป็นพนักงานส่งเอกสารอ่ะก็เพราะว่าเขาอยากจะมาดูว่าบริษัทเราทำงานยังไง
จริงเหรอแก
อืม
นี่กล้ามเนี่ยลูกท่านประธาน
ใช่
เป็นไปไม่ได้อ่ะ
เป็นไปได้ครับคุณสา และผมก็รู้แล้วนะครับว่าบริษัทเนี้ยบกพร่องตรงไหน คุณสา คุณเอาค่าจ้างแม่บ้านไป แล้วใช้คนอื่นทำงานแทน คุณว่าผมควรจ้างคุณทำงานต่อดีไหม คุณแอมครับ ผมรบกวนเอาใบลาออกให้คุณสาด้วยนะครับ เพราะบริษัทผม ไม่ต้องการบุคลากรที่เอาเปรียบและคดโกงแบบนี้ครับ
คุณก้ามคะ ฉันขอโอกาสนะคะ
แต่ถ้าคุณอยากทำงานต่อ ตำแหน่งแม่บ้านยังว่างอยู่นะครับ